สวัสดีพี่ๆทางช่องทาง YouTube ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับทีเด็ด ทอมมี่นะครับวันนี้นะครับผมคัดทีเด็ด 5 คู่นี้เน้นมาให้พี่ๆนะครับก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์กันนะครับผมขอสรุปผลงานภายในกลุ่ม VIP เมื่อคืนกันก่อนนะครับที่ผมให้ไว้นะครับเมื่อคืนนะครับผมให้ไว้เป็นบอลเต็ง3บินนะครับบินแรกนะครับเชลซีนะครับเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลนะครับคู่นี้ให้ลองไปที่ทีมเยือนนิวคาสเซิลในราคาครึ่งลูกนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับนิวคาสเซิลนะครับเสมอกับเชลซีไปได้1-1นะครับบินนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับบินต่อไปนะครับสตาร์ลาวาลัวนะครับเปิดบ้านเจอกับโอแซนะครับคู่นี้นะครับให้ต่อไปที่ทีมเยือนโอแซในราคาปอปอนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับโอแซนะครับเอาชนะไปได้3-1นะครับบินนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับบินสุดท้ายนะครับกานาดานะครับเปิดบ้านเจอกับเซบีย่านะครับคู่นี้นะครับผมให้กดไปที่สูงในราคา2ลูกครึ่งนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับเซบีย่านะครับเอาชนะไปได้3-0นะครับสูงพอดีคำแบบนี้นะครับกินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับสำหรับบิน VIP ที่ให้พี่ๆไว้ในกลุ่มนะครับก็ยังทำเงินให้พี่ๆภายในกลุ่มกันต่อเนื่องนะครับสำหรับบิน VIP นะครับสำหรับพี่ๆสายบอลสดภายในกลุ่มของผมนะครับผมยังพาพี่ๆรันกันต่อเนื่องนะครับพาพี่ๆบวกจุกๆกันทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับแอดกันเข้ามาได้นะครับ LLL777 นะครับหรือว่าตอง L ตอง7นะครับหรือพี่ๆคนไหนนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับพี่ๆคนไหนนะครับที่เข้ามาภายในกลุ่มผมแล้วนะครับผมขอรับประกันนะครับว่าพี่ๆจะได้กันมากกว่าเสียอย่างแน่นอนนะครับมาเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะครับวันนี้นะครับคัดมาให้พี่ๆ5คู่นะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นศึกลาลีกาสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างอาราเบสนะครับเปิดบ้านเจอกับเรอัล มาดริดนะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 3:30 นะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นตัวเต็ง VIP ภายในกลุ่มของผมนะครับผมเลยเปิดให้พี่ๆเล่นกิจกรรมทายผลสกอร์กันเข้ามาในใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่ทายถูกนะครับแอดไลน์ @LLL777 นะครับเข้ามารับของรางวัลกันได้เลยนะครับอย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับมาดูที่ตารางคะแนนของ 2 ทีมกันก่อนนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านอาราเบสนะครับแข่งไปแล้ว17 นัดนะครับชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 9 นะครับได้ 14 เสีย 23 นะครับแต้มมี 16 แต้มอยู่อันดับที่ 14 นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเรอัล มาดริดนะครับแข่งไปแล้ว 17 นัดนะครับชนะ 13 เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับได้ 38 เสีย 11 นะครับแต้มมี 42 แต้มอยู่อันดับที่ 2 นะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของ 2 ทีมกันก่อนนะครับ5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับอาราเบสนะครับเอาชนะเรอัล มาดริดไปได้แค่ 1 นัดนะครับแพ้กับเรอัล มาดริดไปถึง 4 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับก็เป็นเรอัล มาดริดนะครับที่เอาชนะไปได้3-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับอาราเบสนะครับทำเงินจากเรอัล มาดริดไปได้แค่ 1 นัดนะครับเสียให้กับเรอัล มาดริดไป 3 นัดเจ้าไป 1 นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของ2ทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านอาราเบสนะครับ5นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับอาราเบสออกไปเยือนคิโรน่านะครับแพ้กับคิโรน่าไป3-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของอาราเบสนะครับทำเงินไป 2 นัดเสียไป 3 นัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของอาราเบสกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับอาราเบสนะครับเปิดบ้านเจอกับรัฐเพามาร์นะครับแพ้กับรัฐเพามาร์ไป1-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของอาราเบสนะครับทำเงินไป 2 นัดเสียไป 2 นัดเจ้าไป 1 นัดนะครับ มาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดกันบ้างนะครับ 5 นัดหลังสุดนะครับชนะ 4 เสมอ 1 นะครับ โดยที่นัดล่าสุดนะครับเรอัลมาดริดนะครับเปิดบ้านเจอกับบียาเรอัลนะครับเอาชนะบียาเรอัลไปได้ 4-1 นะครับส่วนแฮนดิแคป 5 นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดนะครับทำเงินไป 3 นัดเสียไป 1 นัดเจ๊าไป 1 นัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของเรอัลมาดริดกันบ้างนะครับ 5 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 นะครับ โดยที่นัดล่าสุดนะครับเรอัลมาดริดนะครับออกไปเยือนยูเนียนเบอร์ลินนะครับ เอาชนะยูเนียนเบอร์ลินไปได้ 3-2 นะครับ ส่วนแฮนดิแคป 5 นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของเรอัลมาดริดนะครับทำเงินไป 3 นัดเสียไป 1 นัดเจ๊าไป 1 นัดนะครับส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับเจ้าบ้านอาราเบสนะครับลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคาครึ่งควบลูกนะครับผ่านได้ 2 ครั้งเสียไป 3 ครั้งนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดนะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับผ่านได้ 3 ครั้งเสียไป 2 ครั้งนะครับสูงต่ำกำแพงนะครับอาราเบสนะครับลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคา 2 ลูกครึ่งควบ3นะครับจบเกมสูงไป 3 จบเกมต่ำไป2นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดนะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป3นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้ทีมเยือนเรอัลมาดริดนะครับเป็นฝ่ายต่อ 1 ลูกนะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ 2 ลูกครึ่งนะครับส่วนราคา 1x2 นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ 5.28 เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ 1.55 เท่านะครับส่วนคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านอาราเบสนะครับที่จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโกใช้เป็นอันโตนิโอซิเบล่านะครับส่วน4แบ็กโฟใช้เป็นอันโตนิโกลาซาเบลนะครับลาฟามารินนะครับรูเบนอูกาเต้นะครับคลาบีโลเปสนะครับส่วน 3 กองกลางใช้เป็นยานิดฮาจี้นะครับอันโตนิโอบลังโกนะครับคอนกูริดี้นะครับส่วน 3 กองหน้านะครับใช้เป็นอเล็กโซล่านะครับอีเกกลาเซียนะครับหลุยลี่โอคานะครับส่วนคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดนะครับที่จะมาในระบบ 4-3-1-2 นะครับโกใช้เป็นอังเดรูนินนะครับส่วน4แบ็กโฟใช้เป็นลูคัสบาสเกวสนะครับอันโตนิโอรูนิเกอร์นะครับนาโชนะแฟรองเมนดี้นะครับส่วน 3 กลางรับนะครับใช้เป็นเฟรดิโกบาเบเดนะครับโทนี่โครสนะครับลูก้าโมดิชนะครับส่วนกลางรุกนะครับใช้เป็นจูดเบอรี่แฮมนะครับส่วน 2 กองหน้าใช้เป็นโรดิโกกับราฮิมดีอาร์ตนะครับคาดการณ์ของคู่นี้นะครับอาราเบสฟอร์มแผ่วแพ้ติดต่อกันมา 2 เกมแล้วนะครับเสียประตูไปถึง 4 ประตูนะครับอีกทั้งเกมเย่าล่าสุดนะครับเพิ่งโดนลาพาวมาสบุกอัดไป 1-0 นะครับฉะนั้นนับด้วยฟอร์มแบบนี้นะครับคงผ่านเรอัลมาดริดยากนะครับอีกทั้งทีมเยือนนะครับเข้าฝักเข้าฟอร์มนะฟาดชัยในลาลิก้าไปถึง 8 จาก 11 แมตช์ล่าสุดนะครับและไม่แพ้ใครเลยนะครับเช่นเดียวกับสถิตินอกบ้านนะครับซึ่งพลาดท่าให้กับแอตมาดริดเพียงแค่ทริปเดียวเท่านั้นครับตั้งแต่เปิดซีซั่นมานะครับ9 เกมนะครับชนะไป 6 นะครับกดไป 14 เสียแค่ 2 นะครับนอกจากนั้นนะครับ5 เกมหลังนะครับที่เรอัลมาดริดนะครับไปเยือนสนามแห่งนี้นะครับก็เข้าวินออกมาตลอดนะครับส่วนทัศนะสุดท้ายนะครับผมจะไปในทิศทางไหนนะครับราคาไหนสวยค่าน้ำไหนเจ๋งนะครับให้พี่ๆไปตามต่อกันใน LINE @LLL777 นะครับผมยังมีบอลเต็งบอลสเต็ปให้พี่ๆอีกเพียบนะครับอย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับคู่ต่อไปนะครับเรอัลเบติสนะครับเปิดบ้านเจอกับคิโรนานะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 1:00 นนะครับมาดูที่ตารางคะแนนของ 2 ทีมกันก่อนครับไปเริ่มที่เจ้าบ้านเรอัลเบติสนะครับแข่งไปแล้ว 17 นัดนะครับชนะ 6 เสมอ 9 แพ้ 2 นะครับได้ 19 เสีย 17 นะครับแต้มมี 27 แต้มอยู่อันดับที่ 7 นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนคิโรน่านะครับแข่งไปแล้ว 17 นัดนะครับชนะ 14 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับได้ 41 เสีย 20 นะครับแต้มมี 44 แต้มอยู่อันดับที่ 1 นะครับ มาดูที่ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับ5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเป็นเรอัลเบติสนะครับที่เอาชนะคิโรนาไปได้ถึง 5 นัดเลยนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเป็นเรอัลเบติสนะครับที่ออกไปเยือนคิโรนานะครับแล้วก็เอาชนะคิโรนาไปได้2-1นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเรอัลเบติสนะครับทำเงินจากคิโรนาไปได้ถึง 4 นัดนะครับเจ๊ากันไป 1 นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านเรอัลเบติสนะครับ5นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเรอัลเบติสนะครับออกไปเยือนเรอัลโซเซียดาดนะครับเสมอกับเรอัลโซเซียดาดไป0-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของเรอัลเบติสนะครับทำเงินไป 2 นัดเสียไป 3 นัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของเรอัลเบติสกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเรอัลเบติสนะครับเปิดบ้านเจอกับกลาสโกเรนเจอร์นะครับในศึกยูโรปาลีกนะครับและเป็นกลาสโกเรนเจอร์นะครับที่เอาชนะเรอัลเบติสไปได้3-2นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของเรอัลเบติสนะครับทำเงินไป 4 นัดเสียไป 1 นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนคิโรนากันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับคิโรนานะเปิดบ้านเจอกับอาราเบสนะครับเอาชนะอาราเบสไปได้3-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของคิโรนานะครับทำเงินไป 4 นัดเสียไป 1 นัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของคิโรนากันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ทั้ง 5 นัดเลยนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับคิโรนานะครับออกไปเยือนบาร์เซโลนานะครับเอาชนะบาร์เซโลนาไปได้4-2นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของคิโรนานะครับทำเงินไป 4 นัดเสียไป 1 นัดนะครับส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับเรอัลเบติสเจ้าบ้านลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคาเสมอนะครับผ่านได้ 1 ครั้งเสียไป 2 ครั้งเจ๊าไป 2 ครั้งนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนคิโรนานะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับผ่านได้ 3 ครั้งเสียไป 2 ครั้งนะครับสูงต่ำกำแพงนะครับเรอัลเบติสนะครับลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคา 2 ลูกครึ่งควบ3นะครับจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 3นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนคิโรนานะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับจบเกมสูงไป 4 จบเกมต่ำไป 1นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้ทีมเยือนคิโรนานะเป็นฝ่ายต่อปปนะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ 2 ลูกครึ่งควบ3นะครับส่วนราคา 1x2 นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ 2.68 เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ 2.38 เท่านะครับส่วนคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านเรอัลเบติสนะครับที่จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับโกใช้เป็นลุยซิวานะครับส่วน4แบ็กโฟใช้เป็นไลตอลุยบานครับเกมานเซเบย่านะครับซาลิลิยาสนะครับอัลเนอร์วินิซิอุสนะครับส่วน 2 กลางรับใช้เป็นมาร์คโรกานะครับเซกี้อับติมิล่านะครับส่วน 3 กลางลุกนะครับใช้เป็นอโยเซ่เปเรสนะครับเรดี้นะครับอับเดอับซอนซูรีนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นวิลเลียมโคเซ่นะครับส่วนคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของฝั่งทีมเยือนคิโรนานะครับที่จะมาในระบบ 3-4-3 นะครับโกใช้เป็นเปาโลกาซานิก้านะครับส่วน3แบ็กโฟใช้เป็นเอลิกาเซียนะครับดาบิดโลเปสนะครับดาริบินนะครับส่วน 4 กองกลางใช้เป็นยานคูโตนะครับอเล็กกาเซียนะครับอีบันมาตินนะครับมิเกลกูเตเลสนะครับส่วน 3 กองหน้าใช้เป็นวิกตอร์ซีกันคอฟนะครับอาเตมดอฟเบียสนะครับซาบิโอนะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้กันก่อนนะครับสนุกแน่ๆนะครับสำหรับคู่นี้นะพอเป็นการเจอกันของ 2 ทีมนะครับที่ทำผลงานดูดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับ ส่วนตัวนะครับขอเข้าข้างทางคิโรน่ามากกว่านะครับเป็นทีมม้ามืดประจำซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะชั่วโมงนี้นะครับยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจนะครับจากการคว้าชัยชนะในลีกไปได้มากถึง8จาก9เกมเลยนะครับจึงมองว่านัดนี้นะครับไม่มีอะไรให้ต้องคิดเยอะนะครับนอกจาก3คะแนนเต็มเท่านั้นนะครับขณะที่เรอัล เบติสนะครับเจ้าบ้านนะครับผลงานไม่ได้ย่ำแย่อะไรเลยนะครับแต่จะหนักหน่วงไปทางเสมอซะมากกว่านะครับแต่ปัญหาใหญ่ในวันนี้ก็คือการขาดมิดฟิลด์คนสำคัญอย่างอิสโก้นะครับที่ติดโทษแบนไปนะครับบอกได้เลยนะครับว่าส่งผลกระทบต่อทีมเป็นอย่างมากนะครับวันนี้นะครับผมขอฟันธงให้คิโรน่านะครับชนะที่2-1นะครับคู่ต่อไปนะเป็นศึกลีกวันอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับเปิดบ้านเจอกับลินคอล์นซิตี้นะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 2:45 นะครับมาดูที่ตารางคะแนนของ2ทีมกันก่อนนะครับไปเริ่มที่เจ้าบ้านดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับแข่งไปแล้ว20นัดนะครับชนะ11เสมอ4แพ้5นะครับได้35เสีย17นะครับแต้มมี37แต้มอยู่อันดับที่6นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนลินคอล์นซิตี้นะครับแข่งไปแล้ว22นัดนะครับชนะ8เสมอ8แพ้6นะครับได้27เสีย21นะครับแต้มมี32แต้มอยู่อันดับที่9นะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของ2ทีมนะครับ5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับเอาชนะลินคอนไปได้แค่1นัดนะครับเสมอกันไป2นัดนะครับแพ้กับลินคอนไป2นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับดาร์บี้เคาน์ตี้นะเปิดบ้านเจอกับลินคอนซิตี้นะครับเอาชนะลินคอนซิตี้ไปได้2-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเป็นดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับที่ทำเงินจากลินคอนไปได้แค่1นัดนะครับเสียให้กับลินคอนซิตี้ไป3นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับ5นัดหลังสุดชนะ4เสมอ1นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับเปิดบ้านเจอกับวีบอมวันเดอร์นะครับเสมอกับวีคอมวันเดอร์ไป1-1นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับทำเงินไป4นัดเสียไป1นัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของดาร์บี้เคาน์ตี้กันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับดาร์บี้เคาน์ตี้นะเปิดบ้านเจอกับวีคอมวันเดอร์นะครับเสมอกับวีคอมวันเดอร์ไป1-1นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับทำเงินไป3นัดเสียไป2นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนลินคอนซิตี้กันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดชนะ1เสมอ3แพ้1นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับลินคอนซิตี้นะครับเปิดบ้านเจอกับเรดดิ้งนะครับเสมอกับเรดดิ้งไป1-1นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของลินคอนซิตี้นะครับทำเงินไป1นัดเสียไป2นัดเจ๊าไป2นัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของลินคอนซิตี้กันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับลินคอนซิตี้นะครับออกไปเยือนแอคคลิงตันสเตลลี่นะครับแพ้ให้กับแอคคลิงตันสเตลลี่ไป1-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของลินคอนซิตี้นะครับทำเงินไป2นัดเสียไป2นัดเจ๊าไป1นัดนะครับส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคา1ลูกนะครับผ่านได้2ครั้งเสียไป2ครั้งเจ๊าไป1ครั้งนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนลินคอนซิตี้นะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับผ่านได้1ครั้งเสียไป4ครั้งนะครับสูงต่ำกำแพงนะครับดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคา2ลูกครึ่งนะครับจบเกมสูงไป2จบเกมต่ำไป3นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนะครับลินคอนซิตี้นะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับจบเกมสูงไป1จบเกมต่ำไป4นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับเป็นฝ่ายต่อ1ลูกนะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้2ลูกครึ่งนะครับส่วนราคา 1x2 นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ 3.46 เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ 6.32 เท่านะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้กันก่อนนะผลงานอยู่ในทิศทางที่ดูดีไม่แพ้กันเลยนะแต่สุดท้ายนะยังยกให้ดาร์บี้เคาน์ตี้นะดูดีกว่านะพร้อมเข้าวินมากกว่านะเนื่องจากพวกเขานับเก็บชัยชนะให้เห็นอยู่เสมอนะครับวัดได้จาก 5 นัดหลังสุดนะครับฟาดชัยมาครองได้ถึง 4 เกมเลยทีเดียวนะยิ่งวันนี้นะครับได้ลงเล่นในบ้านอีกด้วยนะครับยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่านะครับจ้องจะเก็บ 3 แต้มสถานเดียวเท่านั้นนะขณะที่ลินคอล์นซิตี้นะครับฝั่งผู้มาเยือนนับไม่แพ้ใครในลีกมา 5 นัดแล้วก็จริงนะครับแต่จะเห็นว่าพวกเขานะครับเน้นไปทางเสมอซะส่วนใหญ่นะครับแถมคู่แข่งในวันนี้นะครับดันฟอร์มดุนะครับและมีเกมรุกที่จัดจ้านด้วยนะครับมองดูแล้วนะครับเกมวันนี้นะครับคงรับมือนะครับและต้านทานยากลำบากนิดหน่อยนะครับวันนี้ผมขอฟันธงนะครับให้ดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับชนะที่2-0นะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างคริสตัล พาเลซนะครับเปิดบ้านเจอกับไบรตันนะครับคู่นี้นะครับจะลงเตะกันในเวลาตี 3นะครับมาดูที่ตารางคะแนนของ 2 ทีมกันก่อนนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านคริสตัล พาเลซนะครับแข่งไปแล้ว 17 นัดนะครับชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 8 นะครับได้ 17 เสีย 25 นะครับแต้มมี 17 แต้มอยู่อันดับที่ 15 นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนไบรตันนะครับแข่งไปแล้ว 17 นัดนะครับชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 5 นะครับได้ 33 เสีย 30 นะครับแต้มมี 26 แต้มอยู่อันดับที่ 9 นะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของ2ทีมกันก่อนนะครับ5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับคริสตัล พาเลซนะครับเอาชนะไบรตันไปได้ 1 นัดนะครับเสมอกันไป 3 นัดแพ้ให้กับไบรตันไป 1 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับคริสตัล พาเลซออกไปเยือนไบรตันนะครับแพ้กับไบรตันไป1-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเป็นคริสตัล พาเลซนะครับที่ทำเงินจากไบรตันไปได้ถึง 4 นัดนะครับเสียให้กับไบรตันไป 1 นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้ง2ทีมกันบ้างครับเริ่มที่เจ้าบ้านคริสตัล พาเลซนะครับ5นัดหลังสุดนะครับไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลยนะครับเสมอ 2 แพ้ 3 นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับคริสตัล พาเลซนะครับออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป2-2นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของคริสตัล พาเลซนะครับทำเงินไป 2 นัดเสียไป 3 นัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของคริสตัล พาเลซกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดนะครับไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลยนะครับเสมอ 1 แพ้ 4 นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับคริสตัล พาเลซนะครับเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลนะครับแพ้กับลิเวอร์พูลไป2-1นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของคริสตัล พาเลซนะครับทำเงินไม่ได้เลยนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนไบรตันกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับไบรตันนะครับออกไปเยือนอาร์เซนอลนะครับแพ้ให้กับอาร์เซนอลไป2-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของไบรตันนะครับทำเงินไป 2 นัดเสียไป 3 นัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของไบรตันกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดชนะ 3 แพ้ 2 นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับไบรตันออกไปเยือนอาร์เซนอลนะครับแพ้กับอาร์เซนอลไป2-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของไบรตันนะครับทำเงินไป 3 นัดเสียไป 2 นัดนะครับส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับคริสตัล พาเลซลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคาปปนะครับผ่านได้ 2 ครั้งเสียไป 3 ครั้งนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนไบรตันนะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับผ่านได้ 2 ครั้งเสียไป 3 ครั้งนะครับสูงต่ำกำแพงนะครับคริสตัล พาเลซนะครับลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคา 2 ลูกครึ่งควบ3นะครับจบเกมสูงไป 3 จบเกมต่ำไป2นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนไบรตันนะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับจบเกมสูงไป 3 จบเกมต่ำไป2นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้ทีมเยือนไบรตันเป็นฝ่ายต่อปปนะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ 2 ลูกครึ่งนะครับส่วนราคา 1x2 นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ 3.13 เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ 2.15 เท่านะครับส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านคริสตัล พาเลซนะครับที่จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับโกใช้เป็นดีนเฮนเดอร์สันนะครับส่วน4แบ็กโฟใช้เป็นนาธาเนียลคลายนะครับโยฮาคิมแอนเดอร์เซนนะครับมาร์คกูเคฮีนะครับไทลิกมิเชลนะครับส่วน2กลางรับใช้เป็นโยโรดีเลวันนะครับคริสโตเฟอร์ลีชาร์ดนะครับส่วน3กลางลุกใช้เป็นมิชาเอลโอลิเซ่นะครับเอเลเบซี่เอเซ่นะครับจอร์แดนอายิวนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นชอนฟิลิปมาเตต้านะครับส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของฝั่งทีมเยือนไบรตันนะครับที่จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับโกใช้เป็นเจสันสติลนะครับส่วน4แบ็กโฟใช้เป็นแจ็คฮิลเชลวูดนะครับแยนพอลฟันเฮลเก้นะครับลุยส์ดังนะครับอีกอร์ฮูริโอนะครับส่วน2กลางรับใช้เป็นปาคาร์โกรันนะครับคอร์ลอสบาเลบ้านะครับส่วน3กลางลุกนะครับใช้เป็นซิมงอเดงกานะครับชาวเปโดนะครับคาโอรุมิโตมะนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นอีแวนเฟอร์กูสันนะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้กันก่อนนะครับจากแมตช์ล่าสุดนะครับที่คริสตัล พาเลซบุกเจ้ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป2-2นะครับแสดงให้เห็นถึงสปิริตอันสุดยอดทั้งๆที่ตามหลังถึง2ประตูนะครับแต่ก็สามารถคัมแบ็กกลับมายันเสมอได้แบบเหลือเชื่อนะครับน่าจะทำให้โมเมนตัมของทีมนะครับกลับมาดีได้อีกครั้งนะครับแถมนัดนี้นะครับได้บู๊ในรังเหย้าตัวเองนะครับก็คงจะกู้คืนความมั่นใจกลับมาได้เยอะเลยนะครับสอดคล้องกับทีมเยือนไบรตันนะครับช่วงหลังนะครับยังเอาแน่เอานอนลำบากนะครับโดยเฉพาะผลงานในฐานะทีมเยือนนะที่กำชัยไปได้เพียงแค่หนเดียวตลอด6เกมเยือนล่าสุดนะครับเสมอไป1และแพ้ไป3นะครับและโดนทะลวงแนวรับยับเยินร่วม16ประตูนะครับนับเป็นช่วงที่หลังบ้านงานหยาบสุดๆนะครับนอกจากนี้นะครับสถิติการพบกันช่วงหลังนะครับก็กินกำลำบากนะครับจบเจ้าไป 1-1 หลายครั้งนะครับฉะนั้นนะไม่แปลกนะครับที่จะขอเทใจนะครับอยู่รองรุ่น2มุมคุ้มยิ่งฝ่านะครับผมขอฟันธงนะครับให้คริสตัล พาเลซนะครับไม่เสมอ 1-1 ก็ชนะ 2-1 นะครับคู่สุดท้ายนะเป็นศึกดัตคัพนะเป็นคู่ระหว่าง พีเอสวี ไฮโฮเฟนนะครับเปิดบ้านเจอกับ เอฟซี ทเวนเต้นะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 3นะครับมาดูที่ตารางคะแนนของ2ทีมกันก่อนครับเริ่มที่เจ้าบ้าน พีเอสวี ไฮโฮเฟนนะครับแข่งไปแล้ว16นัดนะครับชนะ16นะครับได้56เสีย6นะครับแต้มมี48แต้มอยู่อันดับที่1นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนะครับทเวนเต้นะครับแข่งไปแล้ว16นัดนะครับชนะ10เสมอ4แพ้2นะครับได้34เสีย19นะครับแต้มมี34แต้มอยู่อันดับที่3นะครับมาดูที่ผลงานการพบกัน5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับ พีเอสวี ไฮโฮเฟนนะครับเอาชนะ เอฟซี ทเวนเต้ไปได้ถึง3นัดนะครับเสมอกันไป1นัดนะครับแพ้ให้กับ เอฟซี ทเวนเต้ไป1นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับ พีเอสวี ไฮโฮเฟนนะครับออกไปเยือนทเวนเต้นะครับเอาชนะทเวนเต้ไปได้3-0นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเป็น พีเอสวี ไฮโฮเฟนนะครับที่ทำเงินจาก เอฟซี ทเวนเต้ไปได้ถึง3นัดนะครับเสียให้กับ เอฟซี ทเวนเต้ไป2นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้ง2ทีมกันบ้างครับเริ่มที่เจ้าบ้าน พีเอสวี ไฮโฮเฟนนะครับ5นัดหลังสุดชนะ4เสมอ1นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับ พีเอสวี ไฮโฮเฟนนะครับออกไปเยือนอาร์เซนอัพมานะครับและเป็น พีเอสวี ไฮโฮเฟนนะครับที่เอาชนะไปได้4-0นะครับ ส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของ พีเอสวี ไฮโฮเฟนนะครับทำเงินไป 4 นัดเสียไป 1 นัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของ พีเอสวี ไฮโฮเฟนกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับ พีเอสวี ไฮโฮเฟนนะครับเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับและเสมอกันไป1-1นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดนะครับที่ พีเอสวี ไฮโฮเฟนลงเล่นในบ้านนะครับทำเงินไป 3 นัดเสียไป 2 นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนนะครับ FC ทเวนเต้นะครับ5นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับ FC ทเวนเต้นะครับออกไปเยือนสปาร์ตารอตเตอร์ดัมนะครับเสมอกันไป2-2นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของ FC ทเวนเต้นะครับทำเงินไป 2 นัดเสียไป 3 นัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของ FC ทเวนเต้กันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 3 นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับ FC ทเวนเต้นะครับออกไปเยือนสปาร์ตารอตเตอร์ดัมนะครับเสมอกันไป2-2นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของ FC ทเวนเต้นะครับทำเงินไป 2 นัดเสียไป 3 นัดนะครับส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับ พีเอสวี ไฮโฮเฟนนะครับลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคาลูกครึ่งนะครับผ่านคู่แข่งไม่ได้เลยทั้ง 5 นัดนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนะครับ FC ทเวนเต้นะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับผ่านได้ 1 ครั้งเสียไป 4 ครั้งนะครับสูงต่ำกำแพงนะครับ พีเอสวี ไฮโฮเฟนนะครับลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคา 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งนะครับจบเกมสูงไป 3 จบเกมต่ำไป 2 นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือน FC ทเวนเต้นะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 3 นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้าน พีเอสวี ไฮโฮเฟนนะครับเป็นฝ่ายต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งนะครับส่วนราคา 1x2 นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ 1.41 เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ 5.72 เท่านะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้กันก่อนนะครับเจ้าบ้าน พีเอสวี นะพวกเขาเป็นทีมจ่าฝูงของตารางลีกนะครับที่ฤดูกาลนี้ชนะ 16 เกมติดต่อกันนะครับบอกเลยนะว่าฟอร์มโหดเอามากๆนะครับนำโด่งเป็นจ่าฝูงอยู่ในตอนนี้นะครับขณะที่ทีมเยือนทเวนเต้นะครับผลงานในลีกลุ่มๆดอนๆนะครับแมตช์นี้ต้องมาดวลกับในศึกฟุตบอลถ้วยนะครับบอกเลยว่างานนี้เป็นเกมที่สนุกอย่างแน่นอนครับเรทราคานะเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับแนะนำนะครับอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดนะครับเพราะว่า พีเอสวี นะครับยังเหนือกว่านะครับทั้งระบบการเล่นนะครับและขุมกำลังนะครับก็มีคุณภาพมากกว่านะครับเกมนี้นะครับมั่นใจว่าพวกเขานะจะเปิดบ้านไล่บี้เอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอนนะครับผมขอฟันธงนะครับให้ พีเอสวี นะครับชนะที่2-0นะครับแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับวันพฤหัสบดีที่ 21 ธันวาคมนะครับโดยผมทีเด็ด ทอมมี่นะครับวันนี้นะครับผมคัดมาให้พี่ๆ5คู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้อีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกนะครับอาราเบสนะครับเปิดบ้านเจอกับเรอัล มาดริดนะครับคู่นี้นะครับแนวทางสุดท้ายนะครับผมให้พี่ๆไปตามต่อกันในไลน์ @LLL777 นะครับอย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับคู่ต่อไปนะครับเรอัล เบติสนะครับเปิดบ้านเจอกับคิโรนานะครับคู่นี้นะครับผมให้พี่ๆนักลงทุนนะครับกดตอบที่ทีมเยือนคิโรนาในราคาปปนะครับคู่ต่อไปนะครับดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับเปิดบ้านเจอกับลินคอนซิตี้นะครับคู่นี้นะครับผมให้พี่ๆนักลงทุนนะครับกดตอบที่เจ้าบ้านดาร์บี้เคาน์ตี้ในราคา1ลูกนะครับคู่ต่อไปนะครับคริสตัล พาเลซนะครับเปิดบ้านเจอกับไบรตันนะครับคู่นี้นะครับผมให้พี่ๆนักลงทุนนะครับกดลองไปที่คริสตัล พาเลซเจ้าบ้านในราคาปปนะครับคู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่ระหว่าง พีเอสวี ไฮโฮเฟนนะครับเปิดบ้านเจอกับ เอฟซี ทเวนเต้นะครับคู่นี้นะครับผมให้พี่ๆนักลงทุนนะครับกดต่อไปที่เจ้าบ้าน พีเอสวี ไฮโฮเฟนในราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับ แล้วก็สรุปให้ครบทุกคู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่คัดมาให้พี่ๆ5คู่เน้นๆนะครับพี่ๆชอบคู่ไหนนะครับก็เลือกตามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับแอดกันเข้ามาได้นะครับ LLL 777นะครับหรือว่าตอง L ตอง7นะครับหรือพี่ๆคนไหนนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆคนไหนนะครับที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและส่วนวันนี้นะครับผมทีเด็ด ทอมมี่นะครับต้องขอลาพี่ๆไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ